คลิปที่สามธรรมะนิยามสุตตังเอวเมสตังเอกังตังวาสาวาติยังเวรติเจตวะเนอะนาคปินติกัรสาอารามีตาตะโกภะกวะภิกขุอามันเตสปิโกะวติภาธานเตติเตภิโกะภะกวะ ตัวปัจจับโซ่ซุ้งบกวาเอตตาวจาปาถาวาภิกขเวตถะขะตานังอนุปาถาวาตถะขะตานังติตาวาซาตาตุธรรมะติตาธรรมะนิยามตาภิสังขลานิจาติตังติตาตัวภิสัมปุจเทติภิสมิติภิสัมปุชิตวาภิสมิตวาอจิกะติเตเสติปัญจปิติปตะปิติ วิวารติวิภะชาติอุตานิกโลตีติสังฆารานิจามติอนุปาทาวาพิกเวเตตาคตานังอนุปาทาวาทตตาคตานังทิตาวสาตาตุตมะทิตตาสมนิยามตาสเปสังฆาราุขฆาตีทังทตตตตัวพิสัมปุจเติพิสเมตี พิสัมปุจิตวาพิสมีตวาเจกติเจเสเทเจันจเปติปตาเปติวิวรติวิปัจจติอุตานิกโกลติสเปสังฆาลาตุฆาติปาตาวาติภวิตตาขตานังอนุปาตาวาตตาคตานังทิตาวสาตาตุธรรมะทิตตาธรรมนิยามตาสเปธรรมานันตาติตัตฑาขตัวพิสัมปุจจิติพิสมีติ ิสัมโพชิตวาพิสมิตวาเจกุติเตเสติปัญจปิติปตะเปติวิวรัติวิภัชติอุตานิกโรติสัพเพตมานัตตาติทัมโมจะภาควาตัตมนาติปีกูภาควาตัปาสิตังอภินันทุนติภเทกรัตตาถาปฏิตังนานวาคมุยยะนาปฏิกังเขนะกตัง คนไม่ควรตามจิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงระวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยทาทีตามไปานานตาั้งปัตตันจานาคตังสิ่งเป็นอดีตก็รับไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนั้นจะโยธรรมตถาตถาวิปัสสติสร้างเหรังประสรุงปังตั้งวิธามนุภาพุณเยปุไดเห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง ไม่เงันเงินคอนแกนเขาควรพ่อคูณอาการเช่นนั้นไว้อัเชววกิจมาตับปังโกจชัญญามานังสีความเปลี่ยนบิกิิที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม่พุ่งนี้นะอิโนสังครันเตนะหาเซเนนะอัจุนา เาการแผดเพี่ยนต่อมาติยราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสํหรอบเราอีวังนีหา้าลิมาตาพิงอววรัตตมาตันทิตังทัง,งเวพตเตกรัตโตติสันตโอจิกเตมณีมณน,นีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกี่ยวกาตั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม่เพียง่าทีทตัข้าหน้า่น <c oughs> ธรรมะสองมือครับปฏิเัคินะสเปรังคารานิจจา สังขารคร่างกายจิตใจรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมันก็หายไปแต่เพีสังขารทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกตนยากพอเกิดขึ้นแล้วเสีจิตายไปสต่เพีรธรรมานัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและวไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทวังชีวิตตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณะ,ะความตายเป็นของยั่งยืนอาวัดสังมายามริตตพังอน่อยจะเพ่งตายเป็นแท้มรณะ,ะป่าริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะเมีนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัฏตะวันที่จากสองเวทอยังตายโยอจ,จิลังร่างกายนี้ไมไ่ตั้งอยู่นาน เอ่ตว,วิญญาโนอันปัจจาววิญญาณจิตตัวอันเขาจึงเสืเอส่อแล้วอธิเสธสติจากนอนทับปัจสาวะซึ่งแผ่นดินกับิงขลังอีวาประดุด,ดังว่าต้นไม้และต้นฟืนนี่ละถังหาประโยชน์ไม่ได้ให้เจ้าวัตสังขาราสังขารทั้งหล,ลายไม่เที่ยงหนองอิสาทวายธรรมมิโมมีความเกิดแล้วมีความเสื่อมไปธรรมดาปัจจิตตวานิรุชันติขันเกิดแล้วย่อมหลับไปตสังสมูปัสโมสุโค ความเข้าไปสงบรปรั๊บสังขารทั้งหลายเป็นสงขยิ่งแต่เพียสตาเมรันติชาทั้งหลายทั้งปวงกาลังตายอยู่มลิงสุจามริสุรีที่ตายแล้วและกําลังจะตายแต่เถวังมาริซามีเอาก็จากตายอย่างนั้นเหมือนกันนัติมีเอตสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีเก่เล่าเลย <c oughs> มีตายกันกิจจิต ังกินเจกุสลังกำมังสเพหิปะเตหิตตังปุญญโนอนโมทันตัวสนันตุปนโตเยเทวะสมิ밍ธาเนียติกตาติกายกคัสตาหุ่นตสิกตาหุนโตัวตุขาาพมัญจนตัมาตายพิตาสิกตาหุนโตัวตุขาาพมัญจนตัสเพยาติกาสิกตาหุนโตัวตุขาาพมัญจนตัสเพยาติกาสิกตาหุนโตัวตุขาาพมัญจนตัสะเพปิซาสเพยาฆาสเพเปตาสิกตาหุนโตัวตุขาาพมัญจนตั สเปหจาริยุปชัยยาสิกิตาหุนตัวตุก้าปมงนตัสเพนักัตตาสิกตาหุนตัวตุก้าปวงชนตัวสเพเทวาสิกตาหุนตัวตุก้าปวงุนจัต mm. สเพสัมาตินังสามิันตัวบชาลุงปุถุตุนโมธิสัตว์ตคันติมายะสปะกวานโมธิสัตว์ตอคันติมายอิสีปะกวาณโมธิสัตว์ตคันติมายยะสีปะวาปฏิทานะคาถา นาติวตาสันติวิหารวาสินีทูปิคเลปุติคเลตาหิมต่าหิงตาธรรมธาตินะผวันตุปุชิตาสุติกลนเนตีธาติห้าระมันทะเลที่ธรรมชานอคายะพติกโวสารายมิคาตาะปฏิอุปัสกาขามาเจเิซานิขามาเจิเสลาสปานภูตาสุกิตาคันตีเจลาปุชาเยปิจันตสัมปวาสังเสตชาตาอัถาวุปาติกา อิยานิกังธรรมะวังปิกิตเตสสะเพปิทุกัสสะกรุนตุสังขยังธาตุจิลังสตังธรรมโมธรรมะทาราจักภะลาสังโฆตุสมะโควาทายาจิิตายาจาอิมหรักษตุสัตธรรมโมสะเพปิธรรมะจานิโนติงสัมปาปเนยยามะธรรมเมียริยปะเวทิเตปั้นนาหุนตุสะเพปีปานิโนพุทธศาสนีสัมมาทารังปะเวชันตัวกาลิเทวุปัสตุ อุทิภาวายาสัสตานางสมมิตรทัทงเนตุเมธเนงอาตาปิตาจัตตาราชังนิจังลากขันติปุตตกังเอวังธรรมเมนาชาโนเอปะชังลักขันตุสุป,ปทาเนวตาเมโ,โยชนะคาถาตุขปตาจจนิโตขา,า,ตขา,าปยาปตาจจนิปยา กัปตาชนิโสกาหันตุสเปพิปานิโนอิตาวตาจะอเมสัมปตังปุญญสัมปทังสเปเทวานุโมทันตุสปพาสัมปติสิทธิยาทานังทัตถมตุสัทธายะสีลังละกันตุสัพพตาภาวนาพิรตาวันตุขจชันตุเทวตาตาสุมังคลคาถา มันเติดสพังสมังคะลังละกันติดสัพิทวตาสปะพุทธานุภาเวนะสุทติฮุนตุนิลันตลังมันติดสพังสมังคะลังละกันติดสัพิทวตารสพะธรรมานุภาเวนะสุทติฮุนตุนิลันตลังมันติดสพังสมังคะลังละกันติดสัพิทวตารสพะสังขานุภาเวนะสุทติฮุนตุนิลันตละสัพเปุตตาภราปต้าปัจเจกันนจะยังพลังอรันตานันจะเตชะนาละขังมปทานมิสัพปโซสัพิปุตตาภราปต้าปัจเจกันนจะยังพลังอรันตานันจะเตชะนาละขังมปทานมิสัพปโส เปี่ยปุตาพระปตาปัจเจกันัยังพลังอารามตานั้นจะเตชะนาละข้างพันธามิสัพพสเปี่ยปุตาพระปตตาปัจเจกันนั่นใยังพลังอารามตานั้นจะเตชะนาละข้างพันธามิสัพพสเปีปุตาพระปตตาปัจเจกันั่นใยังพลังอารามตานั้นจะเตชะนาละข้างพันธามิสัพพสเปีพปุตาพระปตาปัจเจกันจัยังพลังอารามตานั้นจ่เตชะนาละข้างพันธามิสัพพโส เปยปุทาประปตาปัจเจกานันจะยังพลังอารันตานันจะเทเจนะลักพังปันธามิโสปโสเปียปุทาปราปตาปัจเจกานันจะยังพลังอารันตานันจะเทเจนะลักพังปัญธามิโสปโสเปียปุทาปราปตาปัจเจกานันจะยังพลังอารันตานันจะเทเจนะรักพังปันธามิสปโส ด้วยองน่าแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนี้ข้าพเจ้าขอนนอมกล้าวทิฏถวายเป็นพระราชกุศลด่ลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนน,นีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรค์คาไัยควานิสงแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสุภาสิิมงคลแก่ข้าพเจ้าวามพระบัวและสมาชิกสามสิงห์มฤติให้แก้วคาดปลอดภัยจากทุกโศกโลกภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งไรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสมัยอาชีพบรรจธบรมคาว่าไม่มีอุดอยากยากจนก็อ,อย่าได้มีแก่ครับเจ้าความครอบครัวและสมาชิกสามสิ่งอมโมเลตไว้ครับเจ้าความครอบครัวและสมาชิกสามสิ่งอมโมเลตอีสมาธิติตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนละนานอีกทั้งขอเทพบเสดาทั้งหลายเพื่อได้อนุโมทนาสาธุการในบบญกุศลนี้ ขดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมสงอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลป,ปัดปิตาย,ย่าสติทั้งฝ่ายแต่และฝ่ายลาวลวมถึงวัตถุงมงคลงงท,ทั้งวงที่สามสิ่งอมูลเลได้จะจัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมดย้วยประธานอนุภาพเทวานุภาพและลิทานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อานวยผลเป็นเสด็ิมงคลแก่พวกปกอครองและบูชาจตุกะการเตืน